สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะชาว นครหลวงกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ศูนย์ห้านะฮะวันนี้ก็ครบรอบนะครับครบรอบงาน meeting ของเราวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะเดินทางไป ดิววิวรีสอร์ทโพธารามนะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนนี่เพื่อนหลอยครับ นะเป็นพลขับให้ผมนะแล้วก็ แฟนผมอยู่ข้างหลังรถ แล้วก็ ช่วงนี้เดินทางมาถึงช่วงประมาณนครปฐมแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวถึงรีสอร์ทเราก็จะ ถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ แวะเติมพลังกันสักหน่อยนะฮะ แว๊บ แว๊บ นี่ แล้วนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ตัวโพธารามแล้ว อีกนิดนึงก็จะถึงรีสอร์ทที่เราอยู่กันแล้วนะครับ วันนี้ก็ โอ้ชุ่มฉ่ำครับน้ำฝน มาตลอดทางกันนะเย็นมาก นะฮะ
เลี้ยวซ้าย จากนั้น จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เออเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายก่อน
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ไม่รู้ตัว เพราะอะไร ที่ฉันดีใจจนร้องไห้ หรือฉันเสียใจ ขอโทษที่ฉันก็
เออแล้วแล้วกว่าจะขับรถไปอีก ต้องทัวร์บ่อยนะ วัดเนี่ยวัดโชคเนี่ยก็วัดโชคใกล้ๆแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่งานแล้วนะฮะ เรียบร้อยก็ แน่แน่สาวสวยของเราอยู่คนเดียว <laughs> วันนี้เรามีอะไรเมนูครับเมนูอะไรครับนำเสนอหน่อยครับ
เอ็นไก่ไก่ทอด
วันนี้เป็นเอ็นไก่ทอดนะฮะเดี๋ยวรอเชฟทอดอีกทีแล้วละกัน ลากไก่สับไปกินในน้ำ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำแม่กลอง
แม่น้ำแม่กลอง ที่รีสอร์ท นี่มาให้อาหารปลาใช่ไหม
เดี๋ยวต้องดูก่อน
รถใครออกเร็วที่สุดพาไปโรงพยาบาล
เพื่อนตามครับผมรัง จัดการย่างกุ้ง เราก็ไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะตอนนี้ก็เพื่อนๆก็เต็มที่เลยนะ Say hi yo อ่าช่วงเพลงเงียบพอดีว่าไงมีอะไรจะพูดถึงผมไหมครับ มีอะไรจะพูดถึงพวกเราไหม
ผมพูดตรงๆได้ใช่ไหมครับ
ไม่อย่าอย่าอ้อมอ้อมก็ได้ใส่โค้งหน่อย
โอเคครับ
อ่า
อากาศดีครับ
อ่าบรรยากาศดีนะฮะที่นี่เป็นไงฮะ
เครื่องเสียงดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากนี่ดูเครื่องเสียงด้วยดูป้ายด้วยกลัวป้ายมาด้วย
ไอ้นี่เป็นเครื่องเสียงของที่ไหนครับ
อ๋อ Studio Thaysoy ครับผม
ติดต่อได้ยังไงครับเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยววิ่งมีตัวหนังสือขึ้นนะฮะว่าเบอร์โทรติดต่อที่ใครนะครับเจ้าของใจดีครับเป็นมิตรต่อสตรีและจุดซ่อนเร้น
ของฝากห้อยใจดี
และใครเอาถูกกระทำข้างใน และใครที่ได้แค่นอนร้องไห้ พ่อแม่
บรรยากาศดีๆนะฮะวันเย็นๆวันนี้นะครับผมนะ
เธอจะลงละเมอคิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร มีบ้างไหมที่เธอจะคิดกันสักนิดคุณคงได้คิดดูคู่ชีวิตและคนอย่างฉันมีสิทธิ์บ้างไหม คนบ้าอะไรช่างน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมี
พี่คะน้ำชาหมด
ให้ดลใจ
น้ำชาหมด
หรือเธอมีวิชา ถ้าเธอสะกดใจ หามอะไรให้รักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้ม มา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกวนกวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบที่ง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยง
ขอบคุณโออิชิด้วยนะ
ที่เธอ แต่วันที่เธอส่งยิ้ม
เซ็กซี่หน่อยแล้ว
เซ็กซี่หน่อยแล้ว อีเจี๊ยบเซ็กซี่ โอ้โห
พี่อา
พี่อาเป็นปาโลวาวะเนี่ย
เดี๋ยวลาล่าลูลูหรือเปล่า เดี๋ยว
โอ้ยยังไม่เหมือนกัน
คิดถึงพี่ชายที่ซอยสนิทคิดถึงที่นิดเดียวประมาณพี่ชายยังไปทุกวันลองหลับกันละสี่แยกบางโพ
โอ้โห step step จากบางโพแล้วไปเสียแต่งงานอยู่ที่บ้านฉันเลยไม่กลัวกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้โหแล้วมันกลัวจริงๆ
อ๋อ
เดี๋ยวคนละเพลง
โพอยู่บางบอนกลับบางโพ
ไปไหนไปไหน ไปเยี่ยวเหรอไป โอ๊ยมีอยู่แค่นี้ตรงนี้ก็ได้
อยู่บางโพก็อยู่บางโพ
ก็จะกลับบางโพ อะไรคะ อ๋อไป ไป ไหน อ๋อได้ได้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้หรือเปล่า
หน้าตาเซ็กซี่โอแม่เจ้าโอยสวยดีไม่เบา
เมียเขาไม่ตีหนูใช่ไหม
โอแม่เจ้าโอยโอยเธอลงลง
พี่ขา
ฉันอยากจะเอาเธอมาเป็นแฟน
พี่ขา พี่แหก
เป็นแค่ของเราเป็นตัวแทน มาลองมารักกับพี่สักทีได้ไหมถ้าหัวใจยังไม่มีแฟน
เดี๋ยวพาไปออกกำลังน้องเอ๋ยอยากนั่งให้ฟังอีสานแล้วไปโยนไปเยอะเอาให้เธอตัวเบาเสร็จแล้วถ้ายังไม่พอจะคิดไปต่อกับพี่ก็เอาเอาไม่เอาไม่เอานะพี่แล้วพอคนนี้ยังอีกยาว
เอาเอาไม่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 เอา
เอาเด้
เอาไหมคะเอาเอาไม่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 เอา
มาแล้วมาแล้ว
จะมองทางซ้ายจะมองทางขวาจะมองทางหน้าข้างหลังมันสวยจริงสวยจังสวยดังนางฟ้าโสดให้ไหมนวลน้องเรามาเกี่ยวดอกกันไหมน้องสา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ได้อะ ได้ได้ได้
ว โสดใช่ไหมนวล
พี่เอา
ได้หรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
โสดใช่ไหมนวลน้องเรามาเป็นคู่ครองกันไหมน้องสาวจะได้เป็นแฟนกับน้องพี่จะอบน้องเบาๆ
จริงนิดนึงจริงๆอันนี้คือคือคือพูดขอพูดจากความรู้สึกนะ
อ่ะจริงๆ ครับ
อันเนี้ยมันเป็นปีที่ยี่สิบสองที่เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ครับ
และครั้งที่ห้ากูดูตามป้ายกูไม่ได้โง่
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
กูไม่ได้โง่กูดูตามป้าย
สมองก็มีการอ่านนะ
เออ
อ่ะ
คือจริงๆอ่ะไอสำหรับหลายๆคนอ่ะมันดูเหมือนแบบยาวนานมันยาวนานสำหรับคำว่ายี่สิบสองปีมันนานมากเลยนะ
นานนะครับผมนะยี่สิบสองปีนะครับ
แต่ของเราเนี่ย พอมาวันนี้แม่งก็เหมือนวันวานที่เราเคยเจอกัน
นะฮะอ๋อโอ้ย
ตบหัว ตบหัวเหมือนเดิม
สักพูดแล้วขนลุกอีกเหี้ย
ด่ากันเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ตบหัวมัน มันไอ้คือจริงๆเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้า
ด่ากันเหมือนเดิมไอ้
ถ้าคำว่าเพื่อนมันมันคือคำว่าเพื่อนอ่ะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับเราได้หรอก คือดีใจนะเว้ยคือที่เจอได้รู้จักพวกเป็นเพื่อนอ่ะ
แต่ถ้ามึงไม่มากูก็เสียใจนะ
ไอ้เหี้ยกูจ่ายตังค์ไปแล้วไงกูต้องมาไอ้เหี้ยกูกลัวขาดทุน
อ๋อ โอเคโอเคไม่งั้น
สบายใจนะสบายใจนะ
สสโลแกนพวกเราคืออะไรกลัวไม่คุ้ม เออกลัวไม่คุ้มต้องมาแล้วต้องคุ้ม
และที่สำคัญเบิกเงินเมียด้วยที่มา
โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเบิกเงินเมียก็ไม่ต้องร้องไอ้เหี้ย
อ่าไม่มีอะไรมากถ่ายรูปหมู่ดีกว่าถ่ายรูปหมู่ดีกว่า
ครับผม อ่าเดี๋ยว ก่อน ก่อนที่จะถ่ายรูปหมู่นะครับ
เดี๋ยวก่อนจะถ่ายรูปหมู่นะครับเดี๋ยวมีแจกเข็มนะครับ
โอเคผมมีของที่ระลึกนะผมมีของที่ระลึก
โอเคครับเป็นเป็นของที่ระลึกของคณะผู้จัดนะครับเล็กๆน้อยๆเอาจริงแล้วเป็นเป็นของที่
เอาไหนๆใช้ก็อยู่บนเวทีแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เล็กน้อยมากเออโอเคให้ใช้มอบ
เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บงานกันไว้นะผมมอบให้ชัยคนแรกเลยนะฮะเป็นเข็มรุ่นแรก
ครับผม
limited เลย
นี่แต่เลยนะ
เฮ้ยเออเหม่งไม่ไม่แก้มุกกูมั้ง
อ่ะช็อตเดี๋ยวก่อนขอเชิญลีโอเลยก่อน
อ่า อ่ะ
ขอเชิญเลยก่อน
อ่ะ
โดยที่ว่าเป็นเป็นเพื่อนเอาจริง
เอาบัต เออ
แต่มีวัยวุฒิที่แบบว่าไอ้คุณวุฒิคุณวุฒิที่ว่าโอเค
โอเค คุณวุฒิคุณวุฒิ
โอเคครับเราต้องเราต้องให้เกียรติเขาเขาเป็นคุณวุฒิที่ดี
เดี๋ยวนะ
ครับ
ไอ้
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค อ่าสวัสดีคุณ
สวัสดีสวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี
ไอ้สำหรับไอ้ตัวเนี้ยมันมันเป็นด็อก
ข้างหน้าครับ
ไปกันเหรอ
ไอ้ด็อกไอ้ด็อกตัวเนี้ยสำหรับเราอ่ะมันก็คือเพื่อนเราเหมือนเดิมใช่ไหม
เพื่อนเราครับตบหัวได้นี่ด็อกเตอร์ตบหัวเลยไอ้ไอ้ห้อยไม่อยู่นะไอ้ห้อยอยู่นี่ตบหัวสั่นเลย
โอเค โอ้ย
ใครตบหัวก็ไม่สะใจเท่ากับไอ้ห้อยหรอก
โอ้
ไอ้ห้อยถูกต้อง
โอ้ ลูกลูกสาวลูกสาวลูกสาวงอนลูกสาวงอน
โทษจ้ะโทษจ้ะโทษจ้ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยว
ขอโทษนะคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ผู้ที่มีเอ่อคุณวุฒิคุณวุฒิที่โอเค
โอเค
ผมผมยกให้ดีโอนะครับ
ถึงแม้วุฒิว่ามันจะซื้อมาหรือว่าใช้เงินก็ตามนะเราก็
เออ
เขาเรียนมาเขาเรียน
นับถือ
ขอเรียนมาครับด้วยความ
มาเขาเรียนมา
โธ่มึงถามกูมันกินเหล้ากูบ่อย
มานะ
เขาเรียนมาเขาเรียนมาฮะ
เออ แต่แต่โอเค
โอเค
เอาเอาเอาขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่ะ เดี๋ยวคนแรก
ขอเล่นนะครับไอ้ชายเลยชาย
เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องต้องทำอะไร
เลย อ่าโอเคแล้วเกี่ยวก่อน
ไม่ให้ลีโอคนแรกก่อนเราให้คนแรก
อ่าเกี่ยวไปก่อนอ่า
แล้วก็เดี๋ยวให้ลีโอเป็นคนแจกเพื่อนไปเรื่อยๆ
โอเคครับแล้ว
แต่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ยูเดี๋ยวให้ยูบอกบอกชื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขาพูดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอมบอก
เออ จะได้ใครจะได้ใครบอกเลย
เฮ้ยอยากพูดก็อยากพูดลูกก็มาปนเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกก่อนคือคือ คือคือขอขอขอแก้ต่างถึงถึงจะบอกไว้
อะไรตูเรียกตูเรียกตูเรียก
เออ
เออขอโทษนะครับเพื่อนๆอย่าประท้วงเพื่อนนะฮะขอกรุณาฟังฟังเพื่อนลีโอก่อน
คือคือถึงถึงอะไรจะบอกวัยวัยวุฒิวัยวุฒิอะไรไม่รู้ว่ามันมันอยู่ข้างนอกหมดแล้ว
ว่ายังเป็นคุณวุฒิ
ตอนนี้ตอนนี้เรา เออคุณคุณเอาเออนั่นแหละ
ขอบคุณพี่มากนะฮะที่ส่งมุกให้นี้ให้นะฮะ
คือ คือสุดท้ายเมื่อเมื่อยี่สิบสองปีที่แล้ว เมื่อเมื่อเมื่อยี่สิบสองปีที่แล้ว
เราเข้าปีหนึ่ง
เราก็คือเพื่อน
เรา
ด้วยกันนะฮะเรา
กัน
เออเรา
เข้าปีหนึ่งด้วยกัน
เราเข้ามายังไง
ครับผม
อีกร้อยปีข้างหน้า
เยี่ยม
ครับผม
โอ้โหขนลุกเลยเยี่ยม
อีกอีกร้อยปีข้างหน้าสุดท้าย สุดท้ายเราก็เท่ากัน
เราก็คือเพื่อนกันใช่ครับใช่ครับแต่ว่าที่ผมมอบให้ลีโอเนี่ยคือแบบว่า ผมผมคือเป็นเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนพวกเราดีกว่า โอเคเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนเลยครับมอบมอบเข็มเลย ไม่ไม่ก็คือเป็นแค่
ใจเย็นดิอย่าด่าเพื่อนดิเดี๋ยวมัน
มึงจะด่ากูดิกูกูร้องไห้ กูไม่มีเมียให้ปลอบนะ เออเฮียเอาโอเคเอาไปเลย
โอเคถึงถึงเวลาถึงเวลาแจกเข็มแล้วกันนะอ่ะ
แจกเข็มแล้วกันเออ
มามามา
อ่ะแจกเข็ม จบจบแม่งเลยกูลีโอบอกกูจบก็อืมเป็นไงเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เออมึงมึงอยากให้ใครมาคนแรกเลยบอกเลย
อืม อ่ะเรียกไว้แล้วกันลีโอเรียกเรียก เรียกตาม step แล้วกันรักใครชอบใคร
คนแรกเลย เออ
อยากจะกิ๊กกับใครก็แบบอ่า
Lady first ใช่ไหม
เปิดมาเลยเกริ่นมาเลย
อ่าอ่า lady first
น้องน้องเมื่อกี้
อ่าน้อง
อ่ะ ไม่ใช่เหรอ
แหมน้องเมื่อกี้นี้เออน้องเมื่อกี้
อ่ะ
ไอ้ไอ้เจี๊ยบมันต้องติงนะเว้ยไอ้เจี๊ยบ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ ให้ให้เพื่อนเต่าดิให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เพื่อนเต่า
โอเคครับให้ให้ให้ลีโอแหละให้ลีโอเป็นคนมอบให้ คือเอา ให้มอบให้ดีกว่า
ไม่มีไม่ได้เอา
คือคือเราก็เพื่อนกันนั่นแหละเอาจริงแล้วเราคือเราก็เพื่อนกันนั่นแหละ แล้วเราก็รู้นิสัยของลีโออยู่ จริง เออเราก็รู้นิสัยของลีโออยู่แต่ว่าแต่ว่าเราเรามอบเรามอบให้ลีโอเป็นเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของเพื่อนเราดีกว่า โอเคนะครับ
ใครจะเก็บให้เจี๊ยบ
เอง
เฮ้ยเฮียพวกกูอยู่ติดได้ห่า
ไม่ต้องกลัวไม่ได้เอามาวันนี้ไม่ได้เอามา
ผมอ่ะในฐานะคณะผู้จัดนะนะ
ไม่ไม่
คุยกัน
ให้ให้ไปติดเลย
ให้ลีโอเป็นเป็นเป็นตัวแทนดีกว่าเป็นตัวแทนคนมอบ
ต่อไปคนต่อไปเลย
คนต่อไปครับเฮ้ยแต่กูกูขอเป็นคนสุดท้ายนะ
ที่จะ
ที่กูจะติดให้น้องๆ
เอ้ย ใจเย็นที่รัก
อ๋อถ้ามึงจะแบบทำระบบแบบเวียนกันเลยใช่ไหม
อ่าเวียนดีกว่าอย่างนี้มันจะสวยกว่า
กูขอ
เป็นการเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนจับฉลากคนตอนนั้นมาโอเคครับ
โอเค
โอเค
แต่กูขอเป็นคนสุดท้ายนะ เดี๋ยวพ่อกูจะติดให้น้องเองเดี๋ยวกูจะเวียนให้น้องเอง ทำไมอ่ะ
ใครดี
อ่ะพี่ตั้มพี่ตั้มรักใครพี่ตั้มชอบใคร
เอางี้ดีกว่า
หรือเหม็นขี้หน้าใครเรียกแม่งเลยเออแล้วแล้วก็เรามาเผาเรื่องเพื่อนกันตรงนี้เออมันต้องอย่างนี้ เราเรียกใครมาขึ้นมาปุ๊บเราเผาแม่งทีหนึ่งแล้วเราก็ติดเข็มให้เขาอ่าแล้วพอเราติดเข็มให้เขาเสร็จไอคนนั้นเผาคนอื่นต่อเออมันต้องอย่างนี้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สวยอยู่สวยอยู่
ใครดีวะเนี่ย
อ่ะมึงมึง
คุณลุงครับวันนี้
อ่า
ถือว่าซีในระดับหนึ่ง ตีป่ะมึงตีกูเปล่า
เพื่อนอ่ะมันมีเวลแค่เท่ากันมันไม่มีส่งมันไม่ต่ามเพื่อน
ระดับหนึ่งไงมึงระดับเตี้ยกว่ากูไงคนหนึ่งก็อาจจะระดับทุกกูกว่าสูง
ไอ้เหี้ยกูหลักการมึงมานี่มึงหลักกิโลเลย
ไม่ใช่
มึงถือมึงอย่าถือไม่มากดิ
อ่าคนนี้ก็ คุยกันได้ทุกเรื่องนะครับแต่ เออเรื่องตังกับเรื่องแอบอ้างเนี่ยผมก็จะขอไว้นิดนึงเวลาไปไหนอะไรเงี้ยแล้วอ้างชื่อผมอะไรเงี้ยผมก็จะเตือนเพื่อนตลอดว่าเฮ้ย
เออ
ไอ้หลอยแล้วกันไม่ต้องอ้างชื่อกูหรอก
เออ
เหลือกูไว้แบบเป็นอะไรที่แบบว่า
คนดีในกลุ่มสักหน่อย
คนดีในกลุ่มบ้างอาจจะเป็นคนที่ไม่ดีตอนนี้ก็ดีแล้ว ก็ไม่รู้ดิยังไง
อย่าชง
ก็ไม่รู้สินะ
อย่าชงถ้าเหล้ามันยังบางอยู่
อ๋อ
ไม่ใช่เหี้ย
เอาผมมือให้ผอบอหน่อยครับผม
รูปไอ้มีใครมีกล้องเก็บไว้นะฮะอ่าอาร์มเก็บรูปไว้แล้วกันนะว่านี่เพื่อนโอเรา
เฮ้ยสอนเราต้องการตัวเก็บรูปไว้
ไหนเนี่ย
อ่ะมาโอเคแล้วอ่ะต่อไปเพื่อนมิตรภาพที่เราเคยเจอกันเมื่อช่วงเราวัยเรียนนะฮะมีอะไรที่เราอยากจะ นำเสนอบ้างนะฮะเออ อ่ะ เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวมองให้ต่อกัน อ่ะมีกล่าวอะไรถึงเพื่อนคนนี้บ้างไหม
จะกล่าวถึงเฮียอะไรอ่ะ
เต่าเต่า
ถึงเพื่อนดิอย่าเพิ่งพูดไม่เพราะเลยอ่ะ
บอกบอกเลยเป็นเป็นเพื่อนที่ดีมากนะครับผม
ตั้งแต่
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ติดเนี่ยเพราะเต่าคนเดียวเลย
นะ ที่ติดทุย
จำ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 ได้ชั้นสามเนี่ยเต่าพาเปิดซิงครั้งแรกเลยนะ
ติดติดอะไร ว่า ครั้งแรกเลยนะเปิดแล้วไงติดติดไม่ติด
นะ ติดติดงอมแงมเลยครับตอนนี้
เลิกได้ไหมฮะ
เลิกได้แล้วครับผมเป็นประสบเป็นเป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์ชีวิตครับ
เลิกได้ดีใจด้วยที่เพื่อนเลิกได้ คือ
จากวันนี้
จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน ก็เพื่อนตายตลอดไป เยี่ยม ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่ว
ทางไม่เคยไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาในวันนี้ครับผมตอนที่มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะโอกาสหน้าครั้งที่หกหวังว่าจะ
ขอบคุณสำหรับ
เจอเพื่อนๆทุกคนมากกว่านี้นะครับขอบคุณมากครับลงมือกันเร็ว
อิเล็กทรอนิกส์ศูนย์ห้า นครหลวงศูนย์ห้า
ไอ้ตีที่พี่ จะบอกมัน บอกเลย
น้ำไม่อาบ
เรื่องอะไรเยอะ ไปดิไปซูมไปซูม
ซูม
ขนของขึ้นรถสิ
ของขึ้นรถก่อน
อยู่มาช่วยขน
สวัสดีวันเช้านะฮะที่สิบแปด ก็ออกจาก ที่รีสอร์ทแล้วก็จะไป ทำบุญกันนะฮะ นำหน้าแล้วครับเพื่อนลบเพื่อนแต๋วเพื่อนแต๋วนำหน้าเราไป เย่ วันนี้มาถึงวัดนะฮะตอนเช้า สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆเยี่ยม <laughs> เดี๋ยวเรามาทำบุญกันฮะก่อนกลับบ้านกันก่อนแยกย้าย
ไม่จำเป็นหรอกคำสัญญา
มองที่ตาก็เห็นหัวใจ
เกิดมาเป็นพวกพันเดียวกัน
กอดคอกันไปไหนก็ไป
สุขหรือทุกข์ก็ไม่สำคัญ
พอสำคัญมันอยู่ที่ใจ
ไม่มีเงินเราก็แบ่งกันจน
เกิดเป็นคนไม่จนน้ำใจ
วันนี้วันไหน ดีร้ายเราจะไม่ทิ้งกัน เมื่อไหน เมื่อนั้น ถึงไหนถึงกันนะถึงใจ เคยเป็นไงเราก็เป็นอย่างนั้น เรารักกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เพื่อนเอ่ยเพื่อนรักเพื่อน เอ่ยเพื่อนตายอีกนานแค่ไหนเราก็ยังเหมือนเดิม ไม่จำเป็นหรอกคำสัญญา
มองที่ตาก็เห็นหัวใจ
เกิดมาเป็นพวกพันเดียวกัน
กอดคอกันไปไหนก็ไป
โน่นภูเขา
จะลุยก็ลุย
นั่นทะเล
จะไปก็ไป
เหนื่อยไม่กลัว
แต่กลัวไม่มา
อยากจะมัน
ก็ต้องวัดใจ
วันนี้วันไหน ดีร้ายเราจะไม่ทิ้งกัน เมื่อไหน เมื่อนั้น ถึงไหนถึงกันถึงใจ เคยเป็นไงเราก็เป็นอย่างนั้น เรารักกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เพื่อนเอ่ยเพื่อนรักเพื่อนเอ่ยเพื่อนตายอีกนานแค่ไหนเราก็ยังเหมือนเดิม เคยเป็นไงเราก็เป็นอย่างนั้น เรารักกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เพื่อนเอ่ยเพื่อนรักเพื่อนเอ่ยเพื่อนตายอีกนานแค่ไหนเราก็ยังเหมือนเดิมอีกนานแค่ไหน เราก็ยังเหมือนเดิม